สวัสดีครับทุกคน SNI Channel ยินดีต้อนรับครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการรับเพชร 560 เพชรฟรีๆกันนะครับ โดยไม่เสียสักบาท ไปรับชมกันพร้อมกันเลยครับ แน่นอนกิจกรรมในวันนี้ที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือการที่ GM แจกเพชร 560 เพชรนั่นเองครับ ผ่านกิจกรรมแอป AirPay และ Google Play นั่นเองครับ ภาพมา ซึ่งในกิจกรรมก็มีบอกว่าจ่ายแค่ 0 บาทรับ 560 เพชรนั่นเองครับ ซึ่งกิจกรรมจะเป็นยังไงมารับชมพร้อมกันเลยครับอันดับแรกครับให้เราเติมโค้ดเข้าไปเรียบร้อยครับ โค้ดรับคูปองของเรานั่นเองครับ ใครเป็นลูกค้าใหม่ก็เติมส่วนของลูกค้าใหม่ ใครที่เป็นลูกค้าดั้งเดิมหรือลูกค้าเก่าอยู่แล้วก็เติมส่วนของลูกค้าเก่าไปนะครับ เมื่อเราได้คูปองใบที่ 1 มาแล้วเราก็จะมาเช็คเงินใน AirPay ทั้งหมดผมมีเงินอยู่ 100 บาทนะครับ เราจะมาทำการซื้อเพชรกันนะครับ จากที่ผมมีเพชรอยู่ 308 เพชรนั่นเองครับ ตอนนี้ครับ กดไปครั้งที่ 1 35 บาท 100 เพชรครับ กลับมาดูกันที่ AirPay กันอีกครั้งครับ จะสังเกตได้ว่าเงินของผมไม่ลดสักบาทนั่นเองครับ เอาละครับ เราจะไปซื้อกันอีกรอบนึงครับ และแล้วผมก็มีเพิ่มจากเดิม 100 เป็น 508 เพชรแล้วนะครับ กลับมาที่ AirPay ครับ เราก็จะพบว่ามีคูปองใบที่ 3 เพิ่มเข้ามาให้เรานะ จากนั้นครับเราก็ไปกดสั่งซื้อกันอีกรอบนึง จาก 508 เพชรก็จะกลายเป็น 608 เพชรนั่นเองครับ มาดูในส่วนของ AirPay กันอีกรอบนึงครับ ก็จะพบคูปองใบที่ 4 และเงินยังไม่ลดสักบาทเหมือนเดิมฮะ เราไปสั่งซื้อกันอีกรอบเลย เมื่อสั่งซื้ออีกรอบจาก 608 เพชรจะกลายเป็น 708 เพชรนั่นเองครับ กลับมาที่ส่วนของ AirPay กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะพบกับคูปองใบที่ 5 ซึ่งเป็นใบสุดท้าย ยอดเงินที่ยังไม่ได้ถูกหักไปไหนนะครับ กลับไปเติมเพชรกันต่อดีกว่า จาก 708 เพชรก็จะกลายเป็น 808 เพชรนั่นเองครับ กลับมาดูที่ส่วนของ AirPay กันบ้างนะครับ เงินก็จะไม่ถูกหักนะครับ แต่คูปองก็หมดไปแล้วนะครับ คล้ายกับว่าเราได้รับเพชรโดยที่ไม่ต้องเสียสักบาทหรือจ่าย0 บาทนั่นเองครับ ว้าว ยังไม่หมดนะครับ เรายังเหลือ 60 เพชรด้วยกันนะครับ ให้เราไปที่ปฏิทินกิจกรรมนะครับ เราเลื่อนไปที่ประกาศนะครับ มาที่ AirPay ครับ จากนั้นกดเข้าไป แต่ที่ปุ่มรับ 10 เลย ครั้งที่ 1 10 เพชร ครั้งที่ 2 50 เพชร รวมกันเป็น 550 เพชรนั่นเองครับ เมื่อแต่แล้วก็อย่าลืมไปรับกิจกรรมที่จดหมายด้วยครับ เพราะ 60 เพชรนี้จะเข้าที่จดหมายนะครับ ไปรับกันเลย ยังเหลือกิจกรรมที่เป็นรางวัลพ่วงนะครับ ให้เราไปแตะที่เพชรนะครับ รับอีก 60 เพชร รวมทั้งหมดก็กลายเป็น 560 บวก 60 กลายเป็น 620 เพชรเลยทีเดียวครับ อ้าว ทำไมไม่โยนเพชรแล้ววะ ต้องขอขอบคุณ GM นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้เราได้ใช้เพชรกันอย่างฟรีๆนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามรบกวนช่วยติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมจริงๆด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ